สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วคุณครูสอนนักเรียนเรื่องอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูสอนนักเรียนเรื่องของแม่กม และนักเรียนจำได้ไหมคะว่าแม่กมคืออะไร แม่กมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ แล้วคุณครูก็ได้ทิ้งแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนนะคะ ได้ทำทั้งหมดเจ็ดข้อ นักเรียนทำเสร็จกันหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลย เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนไว้คือ ให้นักเรียนเลือกคำในแม่กม เติมลงในประโยคให้ถูกต้อง โดยคุณครูนะคะ มีตัวเลือกให้นักเรียนทั้งหมดเจ็ดตัวเลือก มีคำว่า ดื่มนม ขนม ห้าม กลุ่ม ยิ้ม ประชุม และคำว่าเตรียมค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ คุณครูให้พวกเราทำรายงาน จุดๆๆ คุณครูให้พวกเราทำรายงานอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ คุณครูให้พวกเราทำรายงานกลุ่มนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง เด็กๆต้องจุดๆๆ เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ในตัวเลือกมีอะไรบ้างคะนักเรียนที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้อง ดื่มนม เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ข้อที่สาม ฉันส่งจุดๆๆ ทักทายเพื่อน ฉันส่งอะไรดีคะนักเรียน นักเรียนช่วยคุณครูหน่อยค่ะ ฉันส่ง ยิ้ม ทักทายเพื่อนนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ข้อสี่ ฉัน จุดๆๆ อุปกรณ์การเรียน ใส่กระเป๋าก่อนไปโรงเรียน ฉันทำอะไรคะนักเรียน ฉันเตรียมอุปกรณ์นั่นเองค่ะ ข้อ ห้า คุณแม่ชอบรับประทาน จุดจุดจุดหวาน เหลือตัวเลือกอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเลือกแล้วนะคะ แสดงว่าคุณแม่ชอบรับประทาน ขนมหวานนั่นเองค่ะ ข้อ หก เจ้าหน้าที่ชี้ให้เด็กๆอ่านป้าย จุดจุดจุดส่งเสียงดัง ข้อนี้ให้นักเรียนช่วยกันตอบหน่อยค่ะ คือคำว่าอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ คือคำว่า ห้ามนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คุณพ่อไปร่วม จุดจุดจุดชาวเกษตรกรที่อำเภอ ตัวเลือกสุดท้ายคือคำว่า ประชุมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ทำถูกกันหมดไหมเอ่ย ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ